เอ่ย นี่คือสิ่งที่ทำให้ปู่ แข็งแรง
พุทธะผู้เลิศล้นปัญญา ไตรโลกเทิดบูชากราบไหว้ นาคปราชญ์รู้ค่ามากยิ่งท่านเอ๋ย ศาสดาบ่งบอกให้ใฝ่รู้พระธรรม ได้ฤกษ์อันเหมาะสมสมควรแล้ว ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ได้มาโปรดบันดาลประทานพร เป็นสักขีพยานในการสร้างพระใหญ่ ณ บัดนี้
สาธุ
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā.
Jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Buddho tilokanaatho satthā sabbalokānukampako, vajjirūpamañāṇo yo tamahaṃ sirasā namāmi.
ด้วยแรงศรัทธา กลับกลายมาเป็นองค์พระใหญ่ ผู้คนทั่วแฟนแดนไทย เปล่งเสียงอวยชัย กึกก้องโลกา พระพุทธไตรโลกนาถศาสดา สวยเด่นเมื่อเพ็ญเยือนฟ้า งดงามจับตาทุกคราที่ยน จากแรงอธิษฐาน พระผู้มีญ รย์เลิศล้ำสูงเด่น มีนามว่าหลวงปู่เสน ปัญญาธโรเช่นดังขุนพล ทุ่มเทกายใจ สร้างสิ่งนี้ให้ชาวไทยทุกคน กราบไหว้เพื่อเป็นมงคล ขอพรบันดลได้ดังสมใจ 7 ปี กว่า แรงศรัทธาหลั่งไหลโปรยมา เหมือนฝนที่หล่นจากฟ้า เหล่าเทวา ร่วมอวยพร ชัย ลำบากทุกทน หลวงปู่ข้ามพ้นจนชื่อลือไกล เด็ดเดี่ยวเปี่ยมล้นดวงใจ จนเหล่าพ้องภัยพ้นไปไกล ตา ต่อแต่นี้ลูกหลานมีที่พึ่งทางใจ ไม่ว่า จะขอสิ่งใด ได้สมดังใจ ที่ปรารถนา ยกมือขอ พร เพื่อวิงวอนสำเร็จทันตา น้อมดวงจิตล้นด้วยศรัทธา ลูกจึงมุ่งมา พึ่งพาใบบุญ7 ปี กว่า แรงศรัทธาหลั่งไหลโปรยมา เหมือนฝนที่หล่นจากฟ้า เหล่าเทวา ร่วมอวย พรชัย ลำบากทุกทน หลวงปู่ข้ามพ้นจนชื่อลือไกล เด็ดเดี่ยวเปี่ยมล้นดวงใจ จนเหล่าพ้องภัยพ้นไปไกล ตา ต่อแต่นี้ลูกหลานมีที่พึ่งทางใจ ไม่ว่าจะขอสิ่งใด ได้สมดังใจ ที่ปรารถนา ยกมือขอ พร เอื้อวิงวอนสำเร็จทันตา น้อมดวงจิตล้นด้วยศรัทธา ลูกจึงมุ่งมา พึ่งพาใบ บุญ สาธุ สาธุ สาธุ
ท่าน มาพร้อมกับความสว่างนะครับ ไฟเปิดได้เลยนะครับ เราจะเริ่มการเฉลิมฉลองด้วยการจุดพลุ จำนวน 8 ชุดด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนเพื่อความสวยงามขององค์พระใหญ่ สวยไหมครับ สวยไหม นะครับโอเคครับค่อยๆขึ้นมา ปล่อยเพลงได้เลยนะครับหนองแซงแหล่งถิ่นธรรม ชุดที่หนึ่งปฐมฤกษ์เบิกฟ้าเทวดาอวยชัย ชุดที่สองบูชาพระรัตนตรัยเทิดไทยองค์ราชา
หลวงปู่บัวท่านให้คิด จิตแน่วแน่
ชุดที่สามถวายพ่อแม่ครูอาจารย์สร้างตำนานวัดหนองแซ
ความจริงเพื่อสัจธรรม นำสังขาร
ง
ให้รู้จักรักสร้าง มาช้านางที่แห่งนี้เปรียบลำธาร
ชุดที่สี่ กราบกรานหลวงปู่เสนท่านผู้เป็นเช่นขุนพล
ท่านฝากมา หลวงปู่เส นรักธรรม
ชุดที่
วาจา
5 อรุณรุ่ง
สัตย์ พุทธชัดสานต่อ
91 ปี ขอหลวงปู่ม
สมปรารถนา
ีพลานามัยแข็งแรง
อีกไม่นานมีหมู่บ้านติดตามมา
ชุดที่
จิตยาเร่งปฏิบัติ
6เรือกระแชงเรือทองคำเรือมนุษย์หลุด
หัดจิตใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สงสาร
ปู่ปารภหลวงปู่พบความจริง
ชุดที่ 7ส่งความโชคด
ที่ยิ่งใหญ่ หลวงปู่เสนสร้างองค์พระ
ี รับปีใหม่ ร่ำรวย
จากหัวใจ
ร่ำรวย
สถิต ไว้ใน วัดหนองแสงใช้ปัญญาความอดท
และชุดที่ 8วันแห่งความสุข สู่เส้นชัยอยู่ในใจตลอดกาล
น ลำบา กคนทุกยากจากรอบทางต่างแถลงจบบางครั้งปู่อ่อนล้าจวนหมดแรงแต่ต้องลุกทำเป็นแสงไม่โรยราหลวงปู่ใช้ทั้งสติ ความสามารถใช้ปัญญาชาญฉลาดอย่างแรงกล้า ความอดทนอดกลั้น ทั้งกายาผู้เหนื่อยล้าทั้งชีวิต แทบปลิดลง ก็มาสร้างประตูใหญ่ ตามนิมิตพร้อมทั้งติดเรือใหญ่ สุวรรณหงส์เปรียบการใช้ชีวิต จิตมั่นคงให้ลอยไปดำรง ตามคันลองจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ให้ยังคิดหากจะใช้ชีวิต ไม่หม่นมอง อยากนั่งเรือลำน้อยคอยประคองทุกคนต้องมีสติ ภาวนา เรือลำน้อยล่องลอยไป ในทุกทิศบางครั้งจิตดับไป
อลังการระดับโลก ฉลอง
ในทุกขา ลอยวังวนหมุนไป ในมรคาบางครั้งลอยหันสาง ไปตามกาลเปรียบดังเช่นชีวิต ของมนุษย์บางครั้งหลุดลอยไป ในสงสารเพราะได้บ่มเพาะมา แต่ช้านานทุกข์ทรมานแทบชีพดับ อับปางลงภาวนา ตกประมาณ